สวัสดีครับ ผมวิเศษถนัดปอกครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำแปลงผักขนาดเล็กครับ นี่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย นี่ ความกว้างก็ประมาณ 45 เซนติเมตรความยาวก็ประมาณ 145 เซนติเมตรนะครับ เป็นไอเดียใหม่ครับ ไม่มีใคร ทำนะครับ ทำยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แปลงผักขนาดเล็ก ก่อนจะทำเราไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ อุปกรณ์ของเราก็มี หลักนะครับ หลักไว้ ตอกแปลงผักนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ยาวประมาณ 45 เซนติเมตรนะครับ 45 เซน หลักเมตร แล้วก็คอน แล้วก็ตะข่าย ขนาดเล็กนะครับ ตาเล็กๆ นี่ก็ตัดขายประมาณ 2 เมตรนะครับนี่2 เมตร ความยาวนะเรามาตัด อย่างนี้ได้ 6 ส่วนนะ ตัดให้มัน ความกว้างมัน 5 เซนติเมตรครับ 5 เซนติเมตร กว้าง 5 เซนติเมตร ความกว้างมันนี่5 เซนติเมตรแต่ความยาวเขาตัดขายได้ 2 เมตร นี่คืออุปกรณ์มันนะครับ เราจะไปทำกันครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เรามาทำแปลงผักกันครับ นี่อันดับแรกวิธีทำนะครับ เราวัดระยะ เสาหลักกันครับ ประมาณ2 เซนติเมตร เราเสาหลักตัวนี้นะครับ2 เซนติเมตร เรามาวัดความสูงนะครับ ความสูงของเสาหลักนะครับ ความสูง 23 เซนติเมตรนะครับ ความสูงตะข่ายนะครับ ตะข่ายก็ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ตะข่ายขับนี่นะ15 เซน เสาหลักจะสูงกว่าตะข่าย เผื่อมันชำรุดอะไรเราก็ปรับปรุงแก้ไขต่อไปอีกได้ เนี่ยเผื่อไว้ เผื่อความสวยงามด้วยสูงขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตะข่ายให้ดินมัน เยอะอีกแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกได้ นะครับ แล้วแต่เราปรับเปลี่ยนเอาครับ นะครับ2 เซนติเมตรเนี่ยพอดีฮะ เวลาขัดจะได้แน่นครับ แล้วเราก็ใช้ตะข่ายนี่มาขัดครับ ขัดไปเรื่อยๆเลยครับ เหมือนสาน ไม้ไผ่ ขัดไปเรื่อย ขัดไปไล่ไปให้มันตึงนะครับ นี่นะครับ เวลาเราขัดต่อตัวนี้ครับ เราก็ขัดเว้นให้ห่างสัก 3-4 หลักครับ ต่อขัดนะครับ ก็จะอยู่แน่นแล้ว ไปเรื่อยๆง่ายๆ ก็ได้ดูแล้วครับให้มันแน่นไหมครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แปลงผักขนาดเล็กนะครับ ความกว้างความยาว วัดดู145นะครับความยาว ความกว้างก็45ครับ15 เซนติเมตร ยาว145ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแปลงผักเล็กๆสุดยอด